ไอ้เชี่ยแม่งแรงนะ
กูสะดุ้งเลยอ่ะ สะดุ้งจริง จริงจัดแม่งติดใจว่ะวินว่ะ ลองดูดิ
นี่ลองออกตัวนี่ดูแม่ไปทางนู่นน่ะ
โอ้ย มาแล้วครับรถไฟฟ้าตอนนี้พี่บินให้พี่บินไปเทสอยู่นะฮะอยู่นู่นเลยไกลๆเลยนู่น นะครับนู่นเลย นู่น กำลังมาละ อันนี้ให้ขี่เกียร์หนึ่งก่อนนะครับมันมี3เกียร์3โหมดนะมีโหมด เกียร์หนึ่งคือธรรมดาเลยแล้วเกียร์สองแล้วเกียร์สามนะครับ แหงอะ อุ้ยไอ้เหี้ยบิน อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยโคตรแรงเลย แรงชิบหาย อุ้ยแรงว่ะ แรงว่ะเนาะ โอ้โหเหี้ย แหงเลยอะ หน้าเหวอเลยเหี้ย อี
โอ้ไอ้เหี้ยเกียร์สามแม่งโคตรมาเลยโอ้มันแรงแบบปื๊ดอย่างนี้เลยอ่ะมัน
เหมือนกับรถอย่างถ้าเทียบ
ถ้าเทียบอะ โอ้ ออกตัวน่าจะเท่า X Max เลยอ่ะ
โอ้ย
เออ โอ้โห X Max ได้เลยอ่ะ
บ่ใช่ X Max มันก็ กินรถมึงนี้ไอ้น้องสนิมอ่ะ
เอ
อี
อมันออกแบบดึงเลยตื้อเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่ล้อธรรมดาน่ะวิน
เออ
เหี้ยแม่งแรงว่ะ
เหี้ยมากโคตรแรงเลย
เดี๋ยวกูลองขี่ดิ
ลองดูดิ
ไอ้เหี้ย จริงเหรอวะ
เออของจริง
เอาเกียร์หนึ่งก่อนนะเกียร์หนึ่งบ่มีผลอย่างได้ไหมเนาะ
เกียร์หนึ่งนี่แบบไปธรรมดาไปนิ่มๆ
นิ่มๆ เชี่ย โอ้แต่ตะกี้กูเห็นปุ่งแม่งเลี้ยวขนาดเลย
เออ โคตรแรงเลย นี่ของจริงครับผมของจริงมาแล้ว ล้อแค่แบบธรรมดานะครับอันนี้แค่ล้อธรรมดานะ
ไม่ใช่ล้อแข่งด้วยล้อธรรมดา
ไปแล้วฮะ บอกเลยว่าของจริง มันครับผมบอกเลยว่ามันมาก มันแบบมันมาแบบ สุดยอดมากๆนะครับ แข็งแรงนะ
กูสะดุ้งเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> สะดุ้งจริง โอ้โห
ไอ้เหี้ยเหมือนไม่มีเสียงเหี้ยอะไรเลยแต่แบบพุ่งไปโคตรเร็ว
เขาเป็นแรงมากเลยว่ะ
เออ
มึงหันกูเปิดเราตะกี้เหมือนวาบไปเลยนะ
เอออันนั้นเกียร์สามเหรอ
เออเหมือนวาบเลยแต่เกียร์หนึ่งนี่ขี่ปกติเลย
เออ เออ
เกียร์หนึ่งนี่น่าจะประมาณสัก แต่กูว่าน่าจะเหนือสกูปปี้นะ
แรงกว่าเดิมอ่ะ
แต่เบากว่าสกูปปี้น้อยนึง
อ่าใช่
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน
ใช่ไปปลายที่ประเด
แต่เกียร์สามนี่คือแบบ โอ้โหเชี่ยไทม์วาบเลยอะ
เออใช่
ไทม์วาบเลยอะ
มันพุ่งไปเลยนะทุกคน
เชี่ยเกินไปอะ ซัด
โหดูดิ
จริงจัง แม่งติดใจว่ะวิทย์ว่ะ ลองดู
นี่ลองออกตัวนี่ดูแม่ไปทางนู่นน่ะ โอ้ย ล้อนี่แบบฟรีเลยอ่ะเหมือนจะฟรีเลยอะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนจะฟรีเลย แล้วไม่มีเสียงด้วยประเด็น มาแล้ววู้ฮู้ มาแล้วฮะ
แม่งอันตรายว่ะ
อันตรายอ่ะ
เออมัน
<laughs>
อุ้ยเฮียมันแบบ feel นี่เลยนะมันเป็น feel บิ๊กไบค์เลยนะ
เลย มันดึงแบบบิ๊กไบค์นะ
เออ
แต
feel แบบ feel แบบพวก50มี
่
feel แบบ ไอเชี่ยถ้าเป็นพวก ล้อฮับแข่งนี่กูว่าถ้าจะโอ้โห S1000นี่คือจิ๊บเลยอ่ะ
โอ้ สุดๆเลยเออ เชี่ย
อุ้ยอันนี้ล้อธรรมดานะเว้ย
อันนี้งบเท่าไหร่นะ
อุ้ยเหี้ย กูเดี๋ยว ไปรวมๆมาอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกทีนึงเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆก่อนแต่แบบไอ้เชี่ย
อ่าอ๋อ เยเค สุดจริง
เออแรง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 
แรงจริง
แรงสะดุ้งเลยอ่ะ
เออ
ไอ้ที่มันทำวาบเลยบิน
ใช่
ทำวาบจริงเลย
นี่พอเอ็กแบ็กเลยอ่ะพอเอ็กแบ็กเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูสั่นดึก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 เลยอ่ะ แล้วพอขี่ไปสักพักเนาะมันจะเบรกมันจะยังแบบดูเบาดูทุกอย่างเบาเลยเสียวเสียวหาพอเลย
แล้วก็อยู่เออ แล้วเมื่อกี้ล้อจะฟรีเอา
นะ
เออที่มันมี นิดนึงอ่ะ
เลย
เออนิดนึงอ่ะ
มึงมาดูสภาพดิสภาพแบบรถโอ้โห
ดูสภาพ เนี่ย เนี่ยฮะทุกคน
เนี่ยล้อเป็นตัวเนี้ยดูดิ
แล้วดูมันเหมือนว่าไม่ยุ่งยากเหมือนรอบแล้วนะ
อะไร
มันดูแบบสะอาดหูสะอาดตาด้วย
มันดูเหมือนรถหมกอ่ะ
เออมันแล้วมันไม่ดูไม่เหมือนแบบรอบที่แล้วรอบที่แล้วมันดูแบบ
มันลกๆใช่ไหม
รกๆอย่างเออ
อันนี้เขาเก็บมาให้ใหม่ไง
อืม
ดูสายเขาเก็บให้หมดเลยเห็นไหม
อ๋อเก็บให้หมดเลย
เนี่ยล้อเป็นตัวนี้บินนี่ดูนี่
นี่นะฮะ 3,000
QS เป็นตัวธรรมดานะ
อ๋อตัวธรรมดา
แต่ถ้าตัวแข่งจะเป็น WP
โอ้โห
นี่ขนาดตัวธรรมดานะ
โอ้โห
เห็น time warp ยัง
เออ
ฟิว ฟิว
ใช่
เหี้ยตื่นเต้น
ต้องไปลอง GPS
แต่ไม่มีเสียงไม่รบกวนใครเลยแต่
เออ ใช่
อันตรายตรงที่ว่า
อันตราย
แต่อันนี้เราจะไม่บอกโนบีนะวินอย่าไปบอกนะอย่าเพิ่งให้มันลองแล้วเดี๋ยวเอา
เออ เราจะบอกว่าไม่แรง
ไม่แรงเลย
แม่ไอ้เชี่ยเอ้ยอะไรประมาณเนี้ย
ไม่แรง เสร็จปุ๊บใช่ปะพอไปออกทริปใช่ปะ
เออ
ก็แบบแดกเลย
เออ
เอาแบบแดกเลยอ่ะ
เออ
กูแดกแน่นอน
ใช่
ดูมัน
แล้วแม่ เราต้องให้มันขับแค่เกียร์หนึ่งพอเราบอกว่ามีแค่โหมดเดียวด้วยบอกให้แค่ขับโหมดหนึ่งอ่ะ
เอาหมายถึงไอ้บีให้ขับเวลาให้มันขับ
เออให้เออให้มันขับอ่ะให้มันขับอ่ะ
เกียร์หนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วแต่ว่าพอเราเล่นจริงๆให้เกียร์สาม
เราขับเกียร์สาม
บอกว่าประมาณเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยคือมันขี่ไม่ได้มันจะทำให้รถมันพังแบตมันร้อนเกิน
บอกว่ามีแค่โหมดเดียวก็ได้
มีโหมดเดียวเขาตัดหมดแล้วเขารวมเป็นโหมดเดียว
เออ เออ
ไม่แต่ก่อนหน้านั้นมันลองเฮ้ยมันไปดูคลิปมาหรือเปล่าว่ามีสามโหมดไง
ไหนไม่
อันนี้เราเตรียมกันสดๆเลยนะคนดู
เห็นนะมันไม่ดู
อ๋อมันไม่ได้ดูหรอ
เออมันไม่ได้ดูเลยมันไม่ได้สนใจ
งั้นเราบอกว่ามีแค่โหมดเดียว
เออ
แล้วให้มันลองแค่โหมดเดียว
อ่า เดี๋ยวเอาลงมาเลย
เอามันลงมาเลยเหรอ
เออ
มันอยู่ไหม
อยู่ เออ คลิปนี้เพียงพอเท่านี้ก่อนเออให้ดูเท่านี้ก่อน
เอาพอเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาโนบิไปลองรถ
อ่า
และให้ลองแค่โหมดเดียวพอ
แล้วลองออกกับ 53
แล้วเดี๋ยวรู้ดูความรู้สึกเพราะว่าโนบิมีรถไฟฟ้า
อ่า
นี่
คันนี้
คือรถคันนี้มันช้ามาก แล้วมันยังไม่รู้พลังถึงรถไฟฟ้าว่ามันแรงขนาดไหนใช่ปะ
อ่า ใช่
แล้วเดี๋ยวเราอ่ะให้มันมาลองแล้วบอกว่าอันเนี้ยมันมีอยู่โหมดหนึ่งและเกียร์หนึ่ง
เออ
ความเร็วประมาณนี้เดี๋ยวโทรเรียกมันเลยไหม
ใช่ เอ้ยจัดเลย
มันจะตื่นไหมวะ
เออเป็นคลิปหน้าก็ได้
เอาคลิปหน้าเอาคลิปอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มคลิปหน้ากันเลยโอเคไปชมกันเลยครับ
เออ เออเดี๋ยวเลย ไปครับผม
Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell.